อันนี้ก็แค่อยากมานะคะ อวดเพื่อนๆนะคะสำหรับมือใหม่จึงเฮานะคะอ่าปลูกพืชในกระถางนะคะเพราะว่าเฮามีพื้นที่น้อยนะคะ และที่สำคัญนี่ถ้าปลูกพืชในกระถางนี่ สภาพอากาศในอังกฤษนี่มันเปลี่ยนแปลงมากๆเลยนะคะเฮาสามารถที่สิย้ายย้ายย้ายไปหันย้ายไปนี่ว่าย้ายนบหลบมุมได้นะคะ แต่ว่าเฮาถ้าสมมุติว่าเฮาปลูกหลายอีหลีก็เป็นการลำบากคือกันนะคะคือจั่งเฮานี่นะคะ ช่วงนี้นะคะ ฝนตกแฮงฝนตกหลายเกือบสองอาทิตย์นะคะ แทบสิบ่ค่อยเห็นแสงแดดเลยนะคะก็ยังเป็นห่วงเขานะคะ ว่าเขาสิเจริญเติบโตมางามอยู่นะคะ แต่ว่าพอมาแล้วเขาก็โอเคนะคะ เนี่ยก็เบิ่งสด สวยงามเบิ่งเป็นตากรอบอยู่นะคะ คิดว่าก็ถือว่าสุดยอดอยู่นะคะ ก็เลยอยากเอามาแชร์เพื่อนๆนะคะ ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากสนใจนะคะ เนี่ย สุขทั้งกายสุขทั้งใจก็เริ่มเริ่มลงมือทำเด้อค่ะเด้อใหม่ๆอาจสิบ่บ่ไอ้ค่อยดีแน่ แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดดู๋ๆนี่นะคะ เดี๋ยวเฮาสิรู้สึกว่าเฮามีความสุขนะคะ แค่นี้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งคลิป ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ หรือว่า Subscribe ให้เด้อค่ะเด้อ แค่นี้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ stir fry egg noodle with mushroom and broccoli. Very easy to cook. This one, yeah, okay. And quite healthier as well. Yeah. พะนะว่า <laughs> อันนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้มักมักเฮ็ดค่ะ เป็นคนมักเส้น <laughs> นะคะ อันนี้ก็เป็นเส้นหมี่ไข่นะคะนะ สีสันนะคะ มักใส่บรอกโคลีนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดนะคะ กินง่ายๆ แล้วก็เฮ็ดง่ายๆค่ะ เมนูนี้เดี๋ยวก็แล้วแล้วนะคะ เป็นคนบ่มักผักสุกผักนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราสิตามด้วยผักกาดผักคะน้านะคะบังเอิญว่าเรามีผักอยู่ในสวนอยู่แล้วนี่ ลงไปเลย ผักหยังเราก็ลงไปบ่ได้ตั้งกล้องมื้อนี้นะคะ ก่อนสิปรุงผักจากสวนเรา กรอบๆนะคะแค่นี้ก็พอแล้ว นะคะ โอเค Done. Look yummy. <laughs>